สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ มาดูกันว่าช่วงวันที่ 17 นะคะ ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เราขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่อง บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ก็ถือว่าเราจูนกันติด เรามีพลังงานตรงกันนะคะ วันนี้เราจะใช้พี่ไพ่สองสำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่กับไพ่ออราเคิลแบบไทยนะคะ ในการอ่านไพ่ทำนายดวงให้นะคะ ในวันนี้นะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 31 พฤษภาคมนะคะ เราจะขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ และขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการจับไพ่ให้กับคุณ คนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ 10 ใบนะคะ เราขออนุญาตด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ รายละเอียดค่าครูเราแจ้งไว้ให้แล้วที่อยู่ใต้คลิปนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอจับไพ่ให้ 10 ใบนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาอ่านไพ่กันนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ คุณเป็นอย่างไรนะคะ และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ มา ว้าว The Magician ใบแรกก็ดีเลย ปาฏิหาริย์อัศจรรย์ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนช่วงนี้คุณกำลังใช้เวลาอยู่กับการหาความรู้ใหม่ๆ คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณรู้หมด ดินน้ำลมไฟ คุณรู้ทุกสิ่งนะคะ รู้เยอะ ความรู้เยอะ แล้วก็ให้คำปรึกษา ให้คำชี้แจงกับคนอื่นได้ดี ช่วงนี้คุณเซนส์แรงนะ เซนส์แรง เซนส์แม่น The Magician เนาะ เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ยังได้เลยนะคะ ช่วงนี้วาจามีเสน่ห์นะคะ ให้พูดดีๆนะคะ พูดดีๆ พูดเรียกทรัพย์ พูดเรียกเงิน พูดแล้วเงินเข้าตัวนะ ในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดลบ อย่าพูดอะไรที่มันเป็นแง่ลบ ให้พูดดีๆเข้าไว้นะคะ ช่วงนี้งานเยอะก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ปรับ ไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์เดินทางอาจจะเดินทางในเรื่องของงานนะคะ และช่วงนี้เนาะ งานดีเงินดีนะคะ เงินเข้ามาไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะ มาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณด้วยนะ มาจากการพูดการเจรจา พูดเรียกทรัพย์เนาะอย่างที่เราบอกเนาะพูดแล้วคนเชื่อถือนะคะและกำลังจะมีอัศจรรย์ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะให้พรคุณในช่วงนี้Seven of Cups นะคะ Seven of Cups เป็นลักษณะของความคิดจินตนาการการสร้างสรรค์ การอยากมีอยากเป็นอยากได้เนอะไพ่ถ้วยหมายถึงความรักใช่ไหมช่วงนี้คุณอาจจะมีความคิดอยากได้สิ่งที่ชอบสิ่งที่รักหลายสิ่งหลายอย่างเนอะบ้านรถที่ดินความสุขอยากพักผ่อนอยากนอนอยากไปเที่ยวเนาะ อยากมีคอนโดอยากมีนาฬิกาหรูรถหรูอะไรแบบนี้เนาะสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณตั้งใจเนาะช่วงนี้ให้อย่างเนี้ยอย่างที่เราบอกเนาะคิดดีคิดบวกเข้าไว้เยอะๆเนาะใช้กฎของแรงดึงดูดให้เป็นนะคะพยายามสร้างสรรค์แต่พลังงานในแง่บวกให้กับตนเองดึงดูดแต่สิ่งดีๆให้กับตนเองเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานพรที่คุณขอให้ ได้รับความสำเร็จในช่วงนี้นะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์การใช้จินตนาการงานศิลปะออกแบบแบบนี้ก็ได้นะคะ The Strength โหไพ่ประจำราศีสิงห์นะ The Strength นะเป็นลักษณะของหญิงเก่งหญิงแกร่งคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอึดสู้หาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะและเป็นคนที่ฉลาดชัดเจนนะคะเป็นคนที่สู้ทุกสถานการณ์ไม่เคยย่อท้อกับเรื่องใดช่วงนี้พี่ไพ่เขาเตือนว่าให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตนเองออกมาเยอะๆในการพบปะคนเจรจาติดต่อประสานงานหรือให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะอย่าแข็งกระด้างจนเกินไปอย่าบุกตะลุยทุกเรื่องจนแบบมันคือคนเราอยู่ในสังคมมันต้องรู้จักใส่หน้ากากเนาะเราไม่ได้สอนให้เขาเรียกว่า ใส่หน้ากากเข้าหากันแต่ว่ามันต้องรู้จักการวางตัวนะคะวางตัวกับผู้ใหญ่วางตัวกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันต้องมีนะคะ มา สามเหรียญ สามเหรียญนะคะในเรื่องของเงินในเรื่องของการลงทุนนะคุณมีความคิดอยากเอาเงินไปลงทุนเนาะลงทุนกับเพื่อน มีหุ้นส่วนผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมทุนทำร้านค้ากิจการด้วยกันหรือนำเงินไปลงทุนหรือช่วงนี้คุณอาจจะกำลังเขาเรียกว่า ยื่นกู้กับธนาคารรอในเรื่องการ อนุมัติเนาะรอในเรื่องการอนุมัติเงินกู้เนี่ยเงินกู้ที่คุณยื่นไปแล้วเอกสารที่คุณยื่นไปแล้วเนี่ยมันกำลังจะได้รับการตอบรับในเร็วนี้นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเซ็นสัญญาว่าจ้างงานเนาะหรือเซ็นสัญญาในเรื่องของเอกสารใดๆในช่วงนี้เนาะอาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มาJudgment นะคะ Judgment เป็นลักษณะของกฎแห่งกรรมเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยเนาะถ้าคุณเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานผลตอบรับมาก็คือเงินคือเงินคือความสำเร็จใช่ไหม จะ judgment มันจะเป็นลักษณะแบบสายมูหน่อยเนาะเป็นลักษณะของบุญบุญกุศลบุญที่คุณได้ทำถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่ ผิดศีลประพฤติไม่ดี ลักทรัพย์ อะไรแบบนี้เนาะสิ่งแบบนี้ กรรมแบบนี้กรรมหมายถึงการกระทำใช่ไหมกรรมที่คุณทำมันก็จะสนองหาคุณนะคะแต่ถ้าก่อนหน้านี้คุณประพฤติดีปฏิบัติดีนะ ไม่เบียดเบียนใคร อยู่ในศีลในธรรม ทำบุญบ้างบริจาคทรัพย์บ้างให้ทานบ้างช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์บ้างอะไรแบบนี้เนาะบุญกุศลที่คุณได้ทำเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้รับทราบเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำบุญเนาะ ให้คุณกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยเขารอรับบุญคุณอยู่นะคะและบุญที่คุณได้ทำเนี่ยเขาได้รับ มาสักพักหนึ่งแล้วและต่อจากเนี้ย เหมือนเขากำลังจะปลดปล่อยเนาะเคยมีเวรมีกรรมต่อกันเขากำลังจะปลดปล่อยคุณแล้วชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยเหมือนคุณรอเงินอะไรอยู่ ถ้าคุณรอเงินอยู่นะช่วงนี้มันจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามานะคะอาจจะเป็นเงินเก่าเงินเก็บเงินมรดกเงินทรัพย์สินเงินบรรพบุรุษนะมันเป็นเงินเก่าอะเงินก้อนนี้มันจะทำแบบเหมือนเป็นเงินก้อนใหญ่ที่จะมาพลิกชีวิตให้คุณการเงินดีขึ้นนะคะเป็นเงินตกเบิกเงินเบี้ยเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือเกิดขึ้นแล้วก็ได้เพราะมันตกตำแหน่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะเหมือนคุณกำลังจะหลุดพ้นจากปัญหาที่มันสั่งสมมานานการเปลี่ยนแปลงความสำเร็จในสิ่งที่รอคอยนะคะงานบรรลุถึงเป้าหมายนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย judgment มันจะเป็นลักษณะของการ เจอคนที่ถูกชะตาถ้าเป็นคุณเป็นคนโสดเนาะเนี่ยเจอแบบรักแรกพบเดี๋ยวมีทั้ง The Magician นะมีทั้ง Judgment มันเป็นลักษณะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บถูกชะตาประมาณนี้เนาะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของ การรู้จักให้อภัยรู้จักแก่นแท้ของความรัก รู้จัก คือมันเป็นลักษณะของคนที่รู้จักบาปบุญคุณโทษอ่ะรู้จักให้อภัยรู้จักเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเผื่อแผ่ทั้งเพื่อนมนุษย์และคนที่เป็นคู่รักด้วยนะคะ หรืออีกในหนึ่งมันอาจจะเป็นในลักษณะของการ ไม่สำเร็จคือมันอยู่ที่การกระทำอ่ะ อย่างเงี้ยมันมีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมมันมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีใช่ไหมถ้าคุณเคยทำกรรมไม่ดีอ่ะใบนี้มันจะเป็นในลักษณะของคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักแต่ถ้าคุณทำกรรมดีดูแลเอาใจใส่ครอบครัวคนรักนะใบนี้มันจะเป็นในลักษณะของการรู้การให้อภัยการเข้าใจถึงแก่นแท้ของความรักนะคะมาไปต่อFive of Pentacles นะคะในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้นะ ช่วงนี้ ก่อนหน้านี้อาจจะใช้เงินมือเติบนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน ระมัดระวังในเรื่องของการเงินตึงมือเงินขาดมือนะคะหรือใช้เงินไปฟุ่มเฟือยก่อนหน้านี้มันให้วางแผนจัดการในบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีมากกว่านี้หน่อยนะคะหรือคุณอาจจะมีความกังวลวิตกกังวลกลัวเงินตึงมือกลัวเงินขาดมือกลัวเงินไม่พอใช้นะคะช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะระวังในเรื่องของอะไรที่มันมากับลมมากับอากาศ หวัดฝุ่นอะไรแบบนี้ระมัดระวังนะคะ The Hierophant นะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ The Hierophant หมายถึงไพ่พระเนอะไพ่พระก็อาจจะหมายถึงอยากให้ช่วงนี้นะอยากให้คุณสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมช่วงนี้คุณเซนส์แรงนะทั้งไพ่ The Magician ทั้งไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของคนที่มีเซนส์มี sixth sense มีสัมผัสพิเศษและสามารถให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดีเป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้นะคะคุณเป็นคนที่ให้ความรู้กับคนอื่นได้นะคะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เป็นนักฝึกอบรมแบบนี้ก็ได้นะให้ความรู้สื่อสารออกไปให้คนกระจายความรู้ให้กับคนหมู่มากนะ The Hierophant นะคะช่วงนี้ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะเขาถึงบอกว่าให้คุณ รู้จักประนีประนอมรู้จักพูดเนาะรู้จักพูดรู้จักวางตัวนะเนี่ยผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่เชื่อถือนะคะ มาThe Devil นะคะ The Devil มันเป็นอะไรที่ เป็นกระแสลบอะนะคะเป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามดึงดูดเอา18บวกมาด้วยช่วงนี้นะคะช่วงนี้อย่าคิดลบ เนาะเพราะความคิดลบของคุณอ่ะมันจะดึงดูดเอาสิ่งลบๆเข้ามานะอย่างที่เราบอกเนาะช่วงนี้ให้คิดดีเข้าไว้คิดดีคิดบวกเข้าไว้นะคะ มี The Devil เข้ามาเนาะ The Devil มันหมายถึงเจ้าจอมปีศาจ เงินอะไรที่มันเป็นลักษณะสีเทาสีดำเงินใต้โต๊ะเงินประกัน หรืออาจจะเป็น มีรายได้ มันไม่ใช่รายได้มันเป็นลักษณะของการ เงินที่มาจากการพนันการสุ่มเสี่ยงโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่มาจากการสุ่มเสี่ยง การเสี่ยงประมาณนี้นะคะช่วงนี้ถ้าจะทำธุรกิจกับเพื่อนนะให้ระมัดระวัง อย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครมากจนเกินไปนะคะดูแลในเรื่องของเอกสารการติดต่อการเจรจาการเซ็นสัญญานะคะดูแลให้ดีเนาะอย่าไว้ใจใครเนาะมันมี The Devil เข้ามานะคะแล้วมันมีทั้งเรื่องที่คุณเองอะกำลังจะคิดตัดสินใจวางแผนในเรื่องของการลงทุนหรือการมีหุ้นส่วนกับเพื่อนเนี่ย The Devil เนาะมันอาจจะเป็นในลักษณะของการ เขาเรียกว่า ถูกโกง ก็ได้มีหนี้สินก็ได้ในช่วงนี้เนาะ เนี่ยเงินตึงมือเงินขาดมือเนาะอาจจะมีหนี้สินหรืออาจจะมีหนี้สินที่มาจากการกู้แต่อย่าไปกู้นอกระบบเนาะอาจจะมาจากกู้เงินกู้ธนาคารเนี่ยคือเอาทรัพย์สินไปค้ำประกันแล้วได้เงินก้อนหนึ่งมาเพื่อการลงทุนอันนี้มันก็เป็นหนี้อย่างหนึ่งเนาะแต่ว่ามันอาจจะเป็นหนี้เพื่อการลงทุนนะคะแต่อย่าไว้ใจใครเนาะช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของการ เขาเรียกว่า มีพลังอะไรซ่อนเล้นลับซ่อนเล้นครอบงำ The Devil เนาะหรือมิตรกลายเป็นศัตรู ระวังถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ดีหรือควบคุมตนเองไม่ได้การถูกหลอกถูกโกงหรือลักษณะอารมณ์ที่ อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงนะคะหรือเป็นลักษณะของคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมช่วงนี้อย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนหรืออาจจะเจอกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม คนที่ เห็นผิดเป็นชอบอ่ะเพราะฉะนั้นระวังระมัดระวังใจของตนเองให้ดีนะคะให้อยู่ในทางธรรมะเอาไว้อยู่ในทางสายบวกเอาไว้เนาะเนี่ยมันมาคู่กันเลย <laughs> คุณเป็นทั้งแบบมีสายธรรมะอยู่ในตัวก็มีแล้วก็มีพลังงานในแง่ลบคือเป็นคนใจร้อนเนาะคนราศีสิงห์อ่ะปกติเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วเป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะคะเป็นธาตุไฟมุทะลุดุดันเจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์ชอบเดินทางแล้วก็เป็นคนใจร้อนใจเร็ว อารมณ์ขึ้นง่าย นะคนธาตุไฟนะจะประมาณนี้นะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ถึงว่าพี่ไพ่เขาเตือนให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตนเองนะคะอย่ามุทะลุดุดันจนเกินไปนะคะในเรื่องของความรักนะช่วงนี้The Devil มันเป็นลักษณะของความ รักซ้อนก็ได้อันนี้เราพูดเผื่อไว้นะคะก็ อย่า เขาเรียกว่าอะไร อย่ายึดติดเพราะมันเป็นการดูแบบ general reading ถ้าไพ่ออกมาเราจะบอกให้เนาะคือมันเป็นลักษณะของความสับสนวุ่นวายรักซ้อนรักที่ไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้คือเขาคนโสดให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเจอแล้วปิ๊งเจอแล้วถูกใจแต่เขาเข้ามาเพราะ18บวกนะมันตกตำแหน่งปัญหาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นระวังคนที่เข้ามา ดูให้ดีว่าเขาเข้ามาหวังอะไรหรือเปล่าหวังในเรื่องการเงินหวังในเรื่อง18บวกหรือหวังอะไรมีความจริงใจไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้ระวังคบ เจอคนที่ไม่จริงใจคบเราเพื่อผลประโยชน์หรือในเรื่องของการลุ่มหลงแต่คนนี้เขาเป็นคนขี้หึงด้วยนะ ในช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพให้ระมัดระวัง ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นผู้ชายก็ต่อมลูกหมากเป็นผู้หญิงก็มดลูกระบบสืบพันธุ์อะไรประมาณนี้นะคะก็ระมัดระวังดูแลตนเองนะคะมาไปกันต่อนะเหลืออีก2ใบ ใบที่2ของคุณ Nine of Wands นะ9ไม้9คทาเนอะงานหนักงานเยอะงานมากงานมาเป็นกำแพงนะคะงานดาหน้าเข้ามาเลยเหมือนต้องใช้2แรง2มือ2ขาในการฝ่าฟันบุกตะลุยสู้อึดกับงานในช่วงนี้เนอะงานเยอะจริงๆ งานมาเยอะจริงๆนะคะ เขาเรียกว่าต้อง ใช้พละกำลังอย่างมากเนาะ คือไพ่ไม้หมายถึงงานใช่ไหมแล้วอันนี้มันดาหน้ามาถึง9ไม้เลยนะคะมันเป็นลักษณะของการ เตรียมพร้อมเพื่อ รอรับมือกับปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะมีปัญหาเข้ามาแล้วปัญหาในเรื่องของงานเนาะ หลังชนฝาเนาะเป็นลักษณะของการต้องทำงานแบบหลังชนฝาหรือประคับประคองไปให้มันเกิด ให้ผ่านพ้นสถานการณ์ในช่วงของงานเยอะช่วงนี้ไปให้ได้นะคะหรือมันเป็นลักษณะของการ ยืนหยัด อดทน ระมัดระวังยืนหยัดต่อสู้เพื่อให้เกิดความสำเร็จในอนาคตนะคะ งาน จริงๆแล้วอ่ะใบ9คทามันเป็นลักษณะของคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานสูงนะคะ และเป็นฝ่ายที่ต้องทำงานอย่างหนักมีปัญหาเข้ามาเยอะค่อนข้างเหนื่อยและกดดันเครียดกับงานในช่วงนี้เนาะแต่ว่าคุณต้องใช้ความอดทนอย่างมากเพื่อให้มันผ่านไปได้และเราคิดว่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะช่วงนี้ การเงินนะ ทำงานเยอะได้เงินเยอะแต่ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก <coughs> 9คทามันเป็นลักษณะของคนที่สร้างกำแพงเอาไว้สูง คุณอาจจะมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักคุณเลยเหมือนปิดกั้นตนเองไม่ให้ใครเข้าข้ามเข้ามาง่ายๆเนาะจากด้วยประสบการณ์แล้วก็เลยเหมือนแบบ ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีอ่ะ มันก็เลย ไม่เปิดใจให้ใครนอกจากเขาจะดีจริงๆนะมาเห็นไหมโอ้ งานสำเร็จเห็นไหม Queen of Wands นะคะจากการที่คุณ บุกบันสู้อึดหลังชนฝาเนี่ย มันทำให้คุณได้รับความสำเร็จในเรื่องของงานเนาะราชินีถือคทานะคะราชินีถือไม้นั่นแหละ คุณเป็นคนที่ อันนี้เป็นลักษณะของคนธาตุไฟเลยราชินีถือคทาเนี่ยนะคะเป็นลักษณะของคนที่ ทำงานเก่งมุ่งมั่นมีเสน่ห์มีเพื่อนเยอะมีเทคนิค ในการทำงานดีนะคะมีเทคนิคมีทักษะบริหารงานเก่งเข้ากับลูกน้องได้ดีปรึกษาได้นะคะปรึกษาได้คุยได้ตำหนิได้นะคะและเป็นคนที่ชอบใฝ่รู้พัฒนาตนเองอย่างมากขายของเก่งพูดเก่งด้วยคนเนี้ยนะ Queen of Wands คุณนี่แหละนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าทำงานแบบไฟลุกเลยเห็นไหมถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานแล้วคุณจะตั้งใจนะถึงจะหลังชนฝาแต่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะมาถึงความฉลาดความรอบรู้มีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจในตัวเองนะคุณเนี่ยเนาะดำเนินการเก่งเอาใจใส่งานเนาะ เหมือนเป็นแบบหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณได้รับมาคุณก็จะทำมันอย่างเต็มที่นะคะมีความกระตือรือร้นนะคะชอบวางแผน คือมันเป็นลักษณะของคนธาตุไฟ เจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์ชอบวางแผนชอบลงมือกระทำนะคะ งาน เขาเรียกว่าอะไรสามารถ เอาอยู่ในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของ มีไหวพริบเนาะมีไหวพริบมีความฉลาดนะช่วงนี้ก็แข็งแรงดีนะคะสุขภาพแข็งแรงดีถ้าใครเจ็บป่วยอยู่เนาะเจออาการอะไรเจ็บป่วยอยู่เนาะมันเขาเรียกว่าอาจจะรักษาโดยทางแพทย์แผนโบราณเขาเรียกอะไร แผนไทยแบบนี้ก็ได้เนาะหรือสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาด้วยนะเนี่ยสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขารอรับอยู่นะคะ งานสำเร็จดีนะคะมาเรา ขอให้พี่ไพ่สำรับ มั่งมีสีสุขนะคะเป็นสำรับนี้เนาะ มีองค์พ่อพิฆเนศอยู่ด้านหน้านะคะ ขอสรุปให้อีกสัก3ใบนะคะสำหรับคุณคนที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะในช่วง 17 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะว่ากำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะขอสรุป3ใบนะคะ มา ว้าว89นะคะ89เหมือนช็อปเยอะไหมช่วงเนี้ยช็อปเยอะช็อปจนเกินกำลังเนี่ยใช้เงินเยอะนะระวังเงินตึงมือระวังเงินขาดมือในอนาคตนะในช่วงอีกประมาณ30วันต่อจากนี้ให้ระมัดระวังเนาะอย่าช็อปเยอะนะคะช่วงนี้เนาะบินมาเป็นหางว่าวเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ช็อปแบบลืมตัวเลยนะคะ ก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ มา อ๋อ73นะคะ73เป็นลักษณะของคนที่เหมือนถูกใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้งโดนบูลลี่เนอะปัญหาต่างๆมันมาจากคนรอบข้างคนรอบข้างพูดมากพูดเยอะพูดใส่ร้ายเราพูดใส่ร้ายป้ายสีเนอะเหมือนมาพูดให้มากระทบกระแทกกระเทียบเปรียบเปรยนะช่วงนี้อาจจะมีบ้างก็เตรียมตัวรับมือนะคะ แต่เราคิดว่าคุณเป็น Queen of Wands นะคะคุณ ไม่สนใจหรอกเรื่องแค่นี้ขี้ประติ๋วเนาะทำอะไรคุณไม่ได้ นะคะ มาขออีกใบหนึ่ง ใบที่9นะคะใบที่9เป็นลักษณะของการได้รับการเอาใจใส่จากคู่ครองคนรักจากครอบครัวนะอาจจะมีแบบทั้งสามีดูแลภรรยาภรรยาดูแลสามีเอาใจใส่ซื้อของขวัญให้กันหรืออาจจะมีเรื่องดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะเป็นที่รักอยู่กันแบบครอบครัวอบอุ่นมีความสุขนะคะหรืออาจจะเป็นถ้าคุณเป็นคนโสดไม่ได้มีสามีภรรยาก็อาจจะเป็นในลักษณะของได้รับการดูแลได้รับความรักจากคนรักอาจจะไม่ใช่สามีภรรยาก็อาจจะเป็นพ่อแม่ คนเลี้ยงดูเราผู้มีอุปการะคุณอะไรประมาณนี้เขาดูแลเขาเอาใจใส่ครอบครัวไม่มีปัญหาเนอะหรือได้รับถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะเหมือนประมาณว่ากำลังจะได้รับค่าตอบแทนได้รับการแบ่งปัน เงิน รับเงินหรือรู้จักให้รู้จักรับเนี่ยเห็นไหม เราทำให้เขาบ้างเขาแบ่งปันของขวัญซื้อของขวัญให้เราเป็นสินน้ำใจคือรู้จักให้และรู้จักรับนะคะ ในเรื่องของ คนโสดเหรอคนโสดช่วงนี้อาจจะได้พบคนถูกใจที่ ช่างเอาใจอ่ะช่างเอาใจชอบดูแลประมาณนี้แต่ถ้าคนมีคู่ก็อย่างเงี้ยนะรู้จักเอาใจใส่กันผลัดเปลี่ยนกันส่งเสริมกันความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะคะโอเคนะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังงานเติบโตก้าวหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลนะคะวันนี้เรา ลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคอมเมนต์ทุกขวัญทุกกำลังใจนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่ ทำให้ช่องเราเติบโตมาทุกๆวันนี้นะคะเราขอบคุณมากๆจริงๆนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line รายละเอียดเราทิ้งไว้ให้ที่อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะวันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ